วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะฮะไปดูพิพิธภัณฑ์เรือรบนะครับผมที่ ป้อมพระจุลนะฮะ กับบรรยากาศเย็นๆในตอนนี้นะครับเราไปชมกันเลยฮะ สวัสดีกับช่วงตอนบ่ายๆในวันนี้นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู พิพิธภัณฑ์เรือรบแถว แถวป้อมพระจุลนะครับแหมคิดนานเหลือเกินนะฮะ มันลืมครับมันติดอยู่ที่ปากนี่เองครับ ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้เราก็จะพาทุกๆท่านนะฮะไปเยี่ยมชมแหล่งพิพิธภัณฑ์แห่งประวัติศาสตร์ของเรานะครับ จะเรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ได้ไหม ก็ก็น่าจะได้อยู่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปถึงแยกข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะ เลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายตรงไปสู่จุดหมายของเรานะครับก็คือป้อมพระจุลนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้เลยฮะ ช่วงเย็นๆก็มาขับรถตรงนี้รู้สึกว่าจะชิลมากเลยนะครับเพราะว่าตอนเย็นๆแถวๆเนี้ยบรรยากาศเนี่ยถือว่า สบายๆฮะเพราะว่ามันติด ริมทะเลด้วยนะครับ แล้วข้างๆเรานี่ก็เป็นพวก คล้ายๆแบบป่าชายเลนฮะต้นไม้เยอะ ถ้าเราออกมาจากซอยเมื่อกี้นะฮะถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะเป็น มุ่งหน้าไปสู่สะพานแดงซึ่งเป็นจุดชม ปลาโลมานะฮะ มาถึงจุดนี้ทีไรนะฮะกลิ่นแบบว่ากลิ่นของทะเลฮะ ของทะเลได้แบบ โชยมาเตะจมูกกันทีเลยฮะ ผมชอบบรรยากาศแถวนี้มาก แล้วดูวัดวัดนี้นะฮะแบบอย่างสวยอะครับ เห็นไหม ชื่อวัดเอี่ยมประชามิตร นะฮะ วัดเอี่ยมประชามิตร อันตรายนะฮะต้องยกมือขอทางเขาหน่อยเพราะว่าเรามาตรง หยุด หยุดก็คงไม่ได้ฮะ อ่ะไม่ได้บันทึกให้หรอ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ พอเลี้ยวขวาด้านหน้าไปเนี่ยบรรยากาศเนี่ยดีนะฮะ ผมชอบมากเลยทริปนี้ก็เป็นทริปใกล้ๆบ้านนะครับห่างจากบ้านผมเนี่ย ไม่กี่สิบกิโลเองครับเห็นไหมข้างหน้านี่ก็จะเป็นท่าเรือนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็น ท่าเรืออะไรเนี่ยครับท่านผู้ชมดูสิครับ เห็นไหม เป็นท่าเรือครับแม่น้ำกว้างมาก อันนี้เป็นน้ำทะเลนะครับ เห็นไหม บ้านผมนี่ก็อยู่ใกล้ทะเลเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็จะมัวแต่ถ่ายเพลินนะฮะดูด้านหน้าด้วยนะด้านหน้ามีรถเลี้ยวเข้าออกหรือเปล่าเพราะตรงนี้แยกเยอะเหมือนกันนะ แยกที่เราเพิ่งผ่านมานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศแถวนี้ดีมากๆเลยฮะ ก็จะมีคนมานั่ง ตกปลานะฮะจอดรถเล่นๆ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับอุ้ยมีนกเป็ดน้ำด้วย ใช่ไหม นกเป็ดน้ำนั่นไงเห็นไหม อาจจะไม่ใช่ก็ได้ว่าคอเหมือนเป็ดฮะมันเห็นเราแล้วมันบินหนีทันทีเลย ไปเรามารีบไปครับ รีบไปก่อนที่มันจะมืดค่ำ ไป ครัวทุ่นระเบิดโอ้โห ชื่อเพราะมากนะครับครัวทุ่นระเบิด ท่านผู้ชมดูสิฮะ เส้นทางเนี้ยเห็นไหมเหมาะกับการมาขับรถชิลๆแต่ไม่แนะนำให้มาแข่งกันนะฮะ เราไม่แนะนำให้คนเอานำรถมาแข่งกันนะครับผมถ้าเกิดขับรถชิลๆอย่างเงี้ยฮะสบายๆในตอนเย็นๆอย่างเงี้ย แนะนำนะครับเพราะว่าแถวเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยครับดูสิฮะ ตรงนี้ก็เป็นป่าจากนะครับต้นจากสองฟากนี่เห็นไหม เป็นต้นจากทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวนะฮะ คลองก็เยอะ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้วฮะป้อมพระจุล เนี่ยฮะเราก็มาถึงทางเข้าป้อมพระจุลแล้วนะครับพอถึงจุดจุดนั้นไม่รู้ว่าท่านผู้ ชมอาจจะทราบอยู่แล้วนะว่า เราอ่ะต้องจอดรถแล้วก็ จูงเข้าไปนะฮะสักพักหนึ่งแล้วก็ถึงกลับมาขี่ได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เหมือนจะเป็นรถของนักท่องเที่ยวหรือเปล่า วันนี้เหมือนจะมีคนมาเยอะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เนี่ยข้างหน้าเราก็เป็น ทางเข้าป้อมนะฮะ วันนี้เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย วันนี้เข้าได้ เข้าได้ไหมเอ่ย วันนี้เข้าได้ไหมครับ
สามสิบหกจุดสี่เชิญครับ
จูงใช่ไหมฮะ
ไม่ครับสี่
อ๋อ ขอบคุณฮะ ค่ะ โอเคครับ แล้วก็เข้ามาแล้วนะฮะ ครับด้านในก็จะ ร่มรื่นมากเลยฮะ ดูสิ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์จะมีปืนใหญ่แล้วก็เรือรบนะฮะ เรือรบนะ แล้วก็มีรถตุ๊กๆด้วยนี่เป็นไง ใครมาแอบฉี่แถวนี้ก็ไม่รู้ <laughs> นี่ฮะ นี่ก็เป็นแยกสุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะเลี้ยวนะฮะ เฮ้ยปลาตีนปลาตีนตัวเบอเริ่มนะครับท่านผู้ชม ดูดิปลาตีนตัวเบอเริ่มเลย จึบจึบ ข้างหน้าเราก็เป็นเรือรบนะฮะ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ท่านผู้ชม แต่เราก็จะจอดรถกันตรงนี้ก่อนนะ เรามาจอดตรงนี้ดีกว่า แต่พอเราเดินมาทางซ้ายของเรา ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นเรือรบนะครับ เฮ้ยซึ่งตอนนี้เขา เขาเหมือนกางร่มให้ด้วยนะฮะ มีหลังคาด้วย บนเรือ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเรือแล้วให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตั้งแต่เขาเปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้า รู้สึกว่าวันนี้จะมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ปกติก็จะมีแค่นิดเดียวเอง ตอนนี้แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะอุ้ยดู ท่านผู้ชมดูธงชาติข้างบนนี่ฮะ ยังเป็นเหมือนธงชาติในสมัยก่อนอยู่เลยฮะ เพราะว่า ตรงกลางจะเป็นรูปช้างนะครับ นี่ฮะธงชาติข้างบน นะฮะพอมาเดินแถวนี้ฮะมันแถวนี้จะมีแดดนะครับแต่ว่ามันไม่ร้อนเลยฮะอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ติดริมทะเลนะมันก็เลยจะแบบเย็นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าเรือดีกว่า นี่ฮะ ผมมาที่นี่ประมาณอันนี้ครั้งที่สามนะครับ ไม่เคย มาถ่ายตรงหัวเรือแบบนี้เลยฮะหัวเรือด้านล่างนะปกติผมมาถึงผมก็จะขึ้นข้างบนเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินใกล้ๆเรือแบบนี้นะฮะ โดยที่แบบว่าผมไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ ตัวนี้ชื่อว่าเรือแม่กลองนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูประวัติเรือด้านบนนะครับท่านผู้ชม รอสักครู่เดี๋ยวเดินถ่ายข้างล่างก่อนนะฮะ เราจะขึ้นไปบนเรือนะครับ ข้างบนมีของขายด้วยฮะ ของชำร่วยนะครับ นี่ฮะ ดูเหมือนตัวนี้จะเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับ นี่มีกระสุนด้วย ปืนใหญ่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของปืนใหญ่ฮะ นี่เป็นไง เท่ไหมล่ะ วันนี้เขากางร่มให้ด้วยครับ ปกติผมมาไม่เคยเห็นเขาจะกางร่มหรือว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเขาเลยกางให้เลยนะอ๋อ นี่มันเป็นท้ายเรือนี่นะ หัวเรืออยู่ด้านนู้นนะครับ แต่เราจะไปดูหัวเรือกันนะจ๊ะนี่ก็เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะฮะของกะลาสีในเรือนะครับ ยังเปิดได้อยู่นะ มีที่คั้นน้ำมะนาวด้วย เตาแก๊ส นี่น่าจะเป็นหม้อหุงข้าวนะฮะ จริงๆได้หม้อหุงข้าว เราจะพาท่านผู้ชมไปดูแต่ละห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย น่าจะเป็น ห้อง พยาบาลหรือเปล่าฮะ เป็นชั้นเนี้ยมันเหมือน ที่เก็บยานะฮะ ท่านผู้ชมว่าใช่ไหม ไปดูห้องต่อไป
อันนี้คือเครื่องบินทะเลของเรือ แต่ว่าพอเขาเอาปลดแล้วเขาเอาเครื่องบินไปไหนไม่รู้ สมัยมาใหม่ๆมันรู้สึกว่าจะมี อันนี้จะแยกเป็นตามตำแหน่ง อย่างอันนี้อย่างอันนี้มันห้องของต้นปืน ต้นปืนก็คือหัวหน้าการอาวุธทั้งหมด
นี่ครับ
คือพวกอาวุธข้างหลังต้นปืน
นี่เป็น เป็น ที่นอนนะครับ ที่นอนนี้ก็จะมี อ่างล้างหน้าแล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะครับ เปิดมาแล้วมีอะไรกระโจงมานี่ตกใจเลยนะเนี่ย นี่เป็นห้องต้นหนนะฮะ มันดูอบอ้าวนะฮะ อย่ามีอะไรออกมาจ้าเอ๋นะฮะ ก็ตกใจได้อยู่นะฮะ นี่ฮะ เป็นที่นอนของ ทหารเรือนะครับ ในนี้ไม่มีแอร์นะฮะ ถ้าทางจะร้อนนะครับ มีแค่หน้าต่าง สองบาน นี่ฮะ แถวนี้ก็จะเป็น ห้องนอนของทหารเรือทั้งนั้นครับชั้นนี้ นี่จะเป็นห้องเครื่อง มันดูวังเวงวังเวงชอบกลเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ย ตรงนี้ห้ามขึ้น ใช่ว่าท่านผู้ชมผมคิดถึงอะไร ผมคิดถึงเกม Biohazard นะฮะ หรือว่า Resident Evil นะฮะ ที่ มันจะเป็น ห้องห้องห้องให้เราไปหาพวกไอเทมต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ นี่มี เป็น ชักโครกด้วยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ มีโถฉี่ด้วย แต่มันแคบมากเลยนะเนี่ย จะเข้าไปได้ไหมคนตัวใหญ่ๆนะ นี่ที่อาบน้ำ ช่องนี้ขึ้นได้ไหม เออ ช่องนี้ขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะฮะ ขึ้นมาแล้วเย็นเลยฮะ โอเคครับท่านผู้ชมห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องประชุมนะครับ นี่ห้องประชุมก็จะมี รูปสมัยก่อนนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น ประวัติของเรือนะครับนี่ฮะ จะมีพศบอกนะฮะ นี่เรามี นายหลวงของเราด้วยฮะ นี่ฮะ มีรัชกาลที่แปดกับรัชกาลที่เก้านะครับ เรือแม่กลอง นี่ตอนสร้างเรือนี่จะเป็นรูปตอนสร้างเรือนะฮะตอนนี้เป็นพศเท่าไหร่วะ นี่ก็จะเป็น พระราชินีกับนายหลวงของเรา ทรงเรือแม่กลองตัวนี้นะครับ ลำนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ เป็นรูปถ่ายที่ หาดูได้ยากมากครับตัวนี้เป็นท่อยิงตอร์ปิโดแบบคู่ อ๋ออยู่ข้างนอกท่อยิงตอร์ปิโดผมเห็นอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร จนผมมาเห็นรูปถึงได้รู้ว่าเป็นรูปตอร์ปิโดนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยแวะไปดูแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นชั้นที่สามของเรือนะครับ พอออกมานี่เย็นเชียว นะฮะ นี่ก็เป็นส่วนเรือส่วนหัวเรือนะครับนี่มีปืนใหญ่ด้วยฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นกระบอกปืนใหญ่ครับพี่น้อง ข้างบนนี่เย็นมากเลยฮะ อันนี้ที่ใส่ลูกปืน ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่ง นั่งเล็งยิงปืนมั้งฮะ ส่วนนี้ก็เป็นชั้นที่สี่ของเรือนะฮะ นี่ แผนที่การเดินเรือหรือเป็นแผนที่ภูมิศาสตร์นะครับทางทะเลนะฮะ นี่ก็เป็น ส่วนควบคุมเรือนะครับ สามารถหมุนได้จริงนะ นี่ฮะ หมุนได้จริงนะฮะ น่าจะเป็นเรือ ระบบไอน้ำหรือเปล่าเหมือนในหนัง มีมีกล้องส่องด้วย กล้องส่องฮะ ที่นั่งของกัปตัน เอ้ยมันกดได้เหมือนใช้งานได้เลยฮะ นี่เข็มทิศ ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับก่อนนะฮะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ